ใส่แบตเตอรี่เข้ากับตัวเครื่อง กดปุ่ม safety แล้วกดสวิตช์เพื่อให้เครื่องทำงาน โดยสวิตช์และปุ่ม safety สามารถกดใช้งานมือเดียวได้ เสียงเงียบ ตัดได้ไม่รบกวนเพื่อนบ้าน มอเตอร์และเฟืองเกียร์คุณภาพสูงทนทานใช้งานได้นาน น้ำหนักเบา ผู้หญิงใช้ได้สบาย ใบมีดคม ทำคมด้วยเหล็ก เอส เค ห้า ด้ามจับหุ้มยางอย่างดี จับแน่น สบายมือ ลดการสั่นสะเทือนเวลาใช้งาน บางใบใส สามารถมองผ่านได้เวลาตัด ตัดพุ่มได้ง่าย ตัดได้เร็ว แบตเตอรี่รุ่นใหม่ดีขึ้น ทนขึ้น ใช้งานได้นาน และเมื่อตัดพุ่มเสร็จ จัดการกับใบไม้ด้วยเครื่องเป่าใบไม้มอเตอร์ไร้แปรงถ่าน แรงดี ทนทานด้วยแบตเตอรี่ขนาด ห้า แอมป์ แบตอึด ใช้ได้นาน ด้ามจับนุ่ม หุ้มยาง จับง่ายสบายมือ แรงลมสูง ท่อเป่าสามารถใช้งานได้สี่รูปแบบ สวิตช์เปิดง่าย และเมื่อกดปุ่ม Turbo Mode แรงลมเป่าจะสูงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานสบาย เสร็จเร็ว ปรับแรงลมได้ หก ระดับ และเมื่อกดปุ่มเทอร์โบ ที่แรงลมระดับที่ หก แรงลมเป่าก็จะสูงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักเบา ตัวเล็กใช้งานสะดวกคล่องตัว เข้าได้กับทุกพื้นที่ ใช้งานได้หลากหลาย สามารถเปลี่ยนท่อเป่าเป็นแบบสั้น ยาว และเปลี่ยนเป็นท่อเป่าแบบหัวแบนได้ ตัวเครื่องสามารถใส่สายสะพายได้ ในส่วนของสายสะพายและท่อเป่าแบบหัวแบน เป็นอุปกรณ์เสริม จะต้องซื้อเพิ่มนะครับ สำหรับท่อเป่าแบบหัวแบน เหมาะสำหรับเป่าใบไม้ หรือเป่าใบไม้ที่เปียก เป่าไล่น้ำที่ขังบนพื้น ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ง่ายๆครับสำหรับวิธีใช้งาน เครื่องตัดพุ่มไม้ไร้สายโอซูกะ และเครื่องเป่าใบไม้ไร้สายไร้แปรงถ่านโอซูกะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผมชวนากร สวัสดีครับ